สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเราจะมาทำการดูศึกดวลทวยเทพของเซิร์ฟจีนย่อกันเองนะซึ่งเอ่ออันเนี้ยเป็นรอบชิงของทีมที่เขาใช้เป็นต้องบอกว่ามันเป็นการแข่งขันกลุ่มที่ใช้ทีมหนึ่ง สามแล้วก็ ห้ามันจะมีอันนึงคือใช้ทีมเป็นสาม สาม ห้าหรือว่าห้า ห้าประมาณเนี้ยแต่ว่าอันนั้นยังอ่าเขายังแข่งไม่เสร็จอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เอาเป็นทางด้านของนี้ไปก่อนนะอ่ะเพิ่งแข่งอันนี้น่าจะเพิ่งแข่งเสร็จไปเมื่อวานนะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเมื่อวานนี้อ่ะก็นี่ตัวละครอะไรเนี่ยค่อนข้างตึงมากแล้วก็ meta นี้อย่างว่านะเป็น ยู อาร์ ทุกตัวอยู่แล้วไม่มีหรอกนะ เอส เอส อาร์ เอส พี อะไรพวกนั้นนะนี่อ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูเนื้อหาเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไปอ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปมาแล้วเรียบร้อยนะเราสามารถทำการโหลดทางด้านของตัวเกมตัวแอป x7game ก่อนนะตรงการสกิลสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือไม่ก็ทำการกดดาวน์โหลดใครเป็นของ iOS สามารถกด iOS ได้ใครเป็น Android สามารถกด Android ได้แล้วก็ กดเข้ามาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นตัวเกมอันนี้ของ Demon Slayer นะเราก็สามารถกดติด ตั้งตัวเกมได้เลยนะนี้โอเคอ่ะส่วนวิธีการสมัครของตัวเกม x7game นะก็ให้กดมาทางด้านของอันนี้ลงชื่อเข้าใช้ลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะกดหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วก็ใส่อีเมลที่เรามีอยู่ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเรากดทำการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลของคุณนะเราไปก๊อปรหัสหกตัวนั้นมามาใส่ตรงนี้แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าเกมได้เลยนะหลังจากล็อกอินเสร็จปุ๊บก็เลือกเซฟแล้วก็กดติ๊กถูกหนึ่งครั้งตรงนี้แล้วก็เข้าเกมได้ตามปกตินะครับผมโอเค โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำการดูตัวละครแล้วก็เอ่อไอเทมต่างๆของ ทวยเทพต้องบอกว่าของแชมป์กับรองแชมป์แล้วกันใช้คำว่าแชมป์กับรองแชมป์นะนี่อ่ะก็เดี๋ยวเอาแค่แชมป์กับรองแชมป์พอสองคนอ่ะคนแรกเป็นทางด้านของแชมป์ของซีซั่นเอ่ออันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันซีซั่นที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอดูก่อน เหรียญยอดนิยมน่าอ่าซีซั่นยี่สิบเอ็ดอืมซีซั่นยี่สิบเอ็ดไม่แต่ว่าตอนของ เอ้ยแต่นี่มันเขียนยี่สิบสอง หรือว่านี่คือซีซั่นยี่สิบสองไม่ใช่สิอันนี้สิยี่สิบเอ็ดอ่ะซีซั่นยี่สิบเอ็ดถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้เห็นเขียนยี่สิบสองนึกว่าแต่ซีซั่นยี่สิบสองนะนี่อ่ะก็มาเดี๋ยวดูก่อนเอาของแชมป์ก่อนก็ตัวละครเขาใช้เนี่ยโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยล้านพลังทีมรวมเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยล้านนะ หนึ่งจุดสาม พันล้านก็หนึ่งพันสามร้อยล้านนั่นแหละ พลังรวมเก้าตัวนะหนึ่งพันสามร้อยล้านถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะนี้มาตัวละครแรกเป็นทางด้านของเนซุโกะนะพลังร้อยพันหมื่นแสนล้าน <laughs> พลังเกือบสิบห้าล้านนะตัวเดียวนะนี่คือ support นะ support พลังเกือบสิบห้าล้านแล้วก็ของยังไม่สุดด้วยนะหิน rune เนี่ยยังเอ่อยังอัพไม่สุดยังสามารถไปได้ต่ออีกนะแล้วก็อาวุธเนี่ยยังไม่สุดด้วยยังแค่เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่สามารถอัพได้ถึงสองร้อยแล้วก็เบรกเนี่ยสามารถเบรกได้ขั้นสองอีกก็เท่ากับว่าตัวละครเนซุโกะเนี่ยถ้าอัพสุดเนี่ยผมว่าสิบห้าล้านแน่ๆสิบห้าล้านมีแน่ตัวละครนะนี้แม่งแรงแบบ โหแม่ง <laughs> มันเถื่อนมากเลยอันนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของเรงโงคุอ่ะ ตัวนี้พลังเอ่อสิบห้าล้านเจ็ดแสน แปดหมื่นสี่พันเก้าสิบ นะ ก็เอ่อจากที่ดูอันนี้อันนี้คือสุดแล้วสุดแล้ว rune เนี่ยคือสุดแล้วแต่ว่า skill ไม่แน่ใจว่าเขาเอาแบบนี้หรือเปล่านะนี่อ่ะอันเนี้ยเมื่อเลือดน้อยก็จะตีแรงขึ้น แล้วก็อันนี้มันเป็นทางด้านของความแม่นยำนะ เอาจริงเกมเนี่ยมันแปลเอ่อของ x เจ็ด Game เนี่ยแปลมาเป็นภาษาไทยแบบพอสมควรแล้ว ต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟไทยอืมต้องบอกก่อนว่าเกมยาบาเนี่ยไม่มีเซิร์ฟไม่มีเซิร์ฟไทย มันจะมีเซิร์ฟจีนเอ่อจีนจีนหลักจีนย่อ แล้วก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ global ที่เราเล่นกันอยู่ที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆประมาณนั้น ก็ ถือว่า x เจ็ด Game เนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยให้ แต่ว่ามันอาจจะยังแปลแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น อาจจะแปลแบบว่าไม่ได้ครบทุกอย่างขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่แปล เออจริงแปลดีดีกว่าไม่แปลนะ แล้วก็ผู้ skill เนี่ยมันก็มีเป็นภาษาไทยบ้าง แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะว่ามีบ้าง ยังอัพมาแบบ ไม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เอาจริงเป็นแทบทุกเกมนะ ก็ยังถือว่าดีนะ ยังดีที่เขาแบบว่ายังอัปเดตภาษามาให้ อันนี้ โอเค ตัวละครพลัง สิบห้าล้านเจ็ดแสนกว่าๆอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยแทบจะสุดหมด rune สุด แล้วก็เอ่อ เครื่องรางเนี่ย ใส่เป็นมังกรครบสี่อันลุงถือว่าหนักมาก แล้วก็อาวุธเนี่ยก็ถือว่าสุดกว่านี้อ่ะ แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของมันชื่ออะไรนะ เอ่ออุเราไม่ใช่อุเราเมะมันชื่ออะไรอะตัวดิดพินผมจำชื่อไม่ได้นะของข้างคืนนั้นนี่ลืมอ่ะก็อันนี้คือยังไม่สุดนะพลังสิบห้าล้านกว่าๆเหมือนกันสิบห้าล้านสี่แสนก็เอ่อ rune ยังไม่สุดแล้วก็อาวุธเนี่ยยังเบรกได้อย่างละหนึ่งขั้นนะนี้อ่ะตัวถัดไปเป็นทางด้านของอุซุยอุซุยเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าตัวละครมันค่อนข้างเก่งมาก skill หนึ่งเนี่ยตี all target ห้าเขาบอกว่าตี สามถึงห้า ครั้ง all target ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะแล้วก็เป็นตัวละครทำ debuff อืมเป็นลดพลังเอ่อ ออกเป็นเพิ่มพลังโจมตีนี่หว่านึกว่าจะเป็น debuff นะอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวละครค่อนข้างโอเคอยู่นะตี สามถึงห้า ครั้ง แล้วก็เขาบอกว่า ulti เนี่ยมันตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้ง เท่ากับว่าตี หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ตัวที่มี เอช พี ต่ำที่สุดอืมก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะนี่อ่ะอันนี้ก็ยังเอออันนี้อัพสุดอยู่อัพสุดอยู่นะ แต่ว่าพลังเหมือนจะยังน้อยกว่าไอ้พวกนี้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเหลือส่วนไหนที่ยังต้องอัพอีกอ่ะถัดไปเป็นเอ่อโยริจินะ โย ริจิเนี่ยใช่ไหมโยริจิโยรุจิ โยริใช่ไหมต้องเป็นโยริโยริจิเนี่ยก็ถือว่าอัพสุดแล้วอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเค พลัง สิบห้าล้านหกแสนกว่าๆแล้วก็เกียวเมพลังโอ้เกียวเมพลัง สิบหก ล้านนะ อันนี้คือแทบจะเยอะสุดแล้วทั้งที่ยังอัพไม่หมดด้วยซ้ำนะเนี่ย ยังอัพไม่หมดด้วยสิบห้า สิบหกล้านอ่ะเอ่อซานิมิสิบห้าล้านกว่าๆนี่ยังอัพไม่สุดโอเค แล้วก็มิสริก็อยู่ที่เกือบ สิบห้า ล้านยังเป็นแค่ สาม ดาวอยู่นะยังถือว่าไปต่อได้อีกนะ แล้วก็ฮังเลงู สิบสี่ ล้านอยู่แค่ สอง ดาวยังอื่นยังไปได้ต่อได้อีกอ่ะโอเค แล้วก็อีกคนนึงเป็นรองแชมป์พลัง หนึ่งพัน ล้านนะ ตัวละครก็เอ่อคล้ายๆกันไม่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อ่ะตัวแรกเป็นฮังเลงูธรรมดานะก็พลังอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็เป็นเอ่อโอบานายพลัง สิบเอ็ด ล้าน อันนี้เป็นพวกตัวละครเอ่อมันเป็นแค่ เอส พี เพราะฉะนั้นเนี่ย status พลังเนี่ยมันจะน้อยกว่าอ่ะแล้วก็อันนี้เอ่อเนซุโกะพลังสิบเอ็ดล้านแล้วก็เรงโงคุสิบสองล้านเอ่อมุซันสิบสองล้านเออแล้วก็โยริจิโยริจิโยริอิจิเออโยริอิจิสิบสองล้านอ่ะแล้วก็มุซันล่าง damage นะเป็นสิบเอ็ดล้านกว่าเกือบสิบสองล้านแล้วก็ซานิมิสิบเอ็ดล้านแล้วก็เป็นเอ่อเทนเกนอุซุยอุซุยเทนเกนพลังสิบล้านนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ศึกแรกเป็นทางด้านของโยริจิทั้งคู่นะ เทพโย มา เอาจริงเนี่ย พลังห่างอันนี้มันพลังห่างกันประมาณสามล้านปะน่าจะประมาณ สามสี่ ล้านประมาณเนี้ย ถามว่าโอกาสที่คนที่พลังน้อยกว่าเนี่ยจะชนะมีไหมมันมีนะต้องบอกก่อนว่ามันมีต้องมันอยู่ที่ดวงในการโจมตีแล้วก็ดวงติดคีอะไรต่างๆมันไม่ใช่ว่าพลังเยอะกว่าแล้วจะชนะเสมอไปนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ global เนี่ย เอ่อโยริจิแบบ full นะพลังแบบว่าหลายสิบล้านอ่ะประมาณผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันพลังสิบล้านหรือว่าสิบห้าล้านนะมันแพ้ให้กับโอบาไนที่แบบว่าพลังน้อยกว่าแบบเกือบเท่าตัวโอบาไน เอส พี ที่แบบว่าพลังน้อยกว่าเกือบเท่าตัวเพราะว่าโดนโอบาไนเนี่ยเหมือนสะท้อน damage ใส่ตายประมาณนั้น ช่วงนั้นเลยคือแบบว่าแต่ละคนนี่คือเหวอไปเลยอะ อ่ะโอเคนี่จบแล้วแปลว่าโยริจินี่แรงจริงอันนี้อ่ะ damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตีไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านอ้าวไม่ใช่เอ่อ ฝั่งที่แพ้เนี่ย damage น่าจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าแปลเป็นธรรมดาน่าจะประมาณสักสองร้อยล้านได้ส่วนฝั่งขวาเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าชนะแทบจะชนะขาดนะสอง turn ชนะได้เลยอันนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเอ่อคู่ที่สองกันนี้ใช้สามทีมเอ้ยใช้สามตัวละครโอเค มา เอ่อฝั่งซ้ายเป็นเกียวเม เอ่อเรงโงคุซานิมิฝั่งขวาเป็นซานิมิเนซุโกะแล้วก็มุซัน damage เอาจริง skin มุสเอ skill มุซันล่างเนี่ยเท่นะ มาปาดเข้าให้ ทุบ ทุบเข้าให้ ไม่แต่ซานิมิร่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะจริงโอ้โห ปาดสองทีแม่งตายเลยอะ วิแรงเวอร์มาก แต่พลังห่างค่อนข้างเยอะอยู่นะ พลังในอันนั้นอาจจะเห็นว่ามันห่างเท่าไหร่นะ สาม สามเท่าไหร่วะสามสิบล้านปะหนึ่งพันสามหนึ่งพันล้านกับหนึ่งพันสามร้อยล้านเออพลังห่างกันประมาณสามร้อยล้านได้มั้งประมาณนั้น ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันมันคิดประมาณไหนนะ มันไม่น่าใช่ห่างสามสิบล้านไม่น่าจะให้ห่างสามร้อยล้านหรอก เอ่อสองคนเนี่ยพลังน่าจะห่างกันประมาณสามสิบล้านได้น่าจะห่างประมาณสามสิบล้าน อ่านี่จบละซานิมิปาดไป หนึ่งจุดสี่ พันล้านแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะผมขอคิด damage ก่อนนะ หนึ่งจุดสี่ พันล้านเนี่ยมันน่าจะประมาณ ร้อยกว่าล้านเหรอ ผมผมจำตัวเลขมันไม่ได้ว่าว่ามันคิดประมาณไหน อันนี้น่าจะประมาณหลักร้อยล้านเนี่ยประมาณยี่สิบล้านได้ประมาณนั้นนะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าตอนของจีนเนี่ยเขานับตัวเลขประมาณไหนนะ เพราะว่าจีนเนี่ยตัวเลขมันจะค่อนข้าง เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับ global เนี่ยมันจะเหมือนจะโดนตัดออกไปตัวหนึ่งอะประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะนี่อ่ะโอเคมา ทีมนี้เป็นทีมห้าต่อห้า ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็ถือว่าจบไวเหมือนกัน มาถึงโดน stun หมู่เลย ตึงอยู่นะ มาหางในงูตีไปก่อน โป๊ะเขาให้รอบที่สองเดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่าไอ้ปิดไอ้ buff เยอะเกิน มา ตีเข้าไป เฮ้ยฝั่ง <laughs> ฝั่งขวาไม่ทำอะไรเลยเปิดมาปุ๊บจะตายแล้ว อ่ะปาดหนึ่ง อ้าวเหมือนจะไม่ติด combo นะเห็นเขาบอกว่าปาดสามถึงห้าครั้งนะ อาจจะไม่ติด combo นะเมื่อกี้ปาดแค่ครั้งเดียว อ่ะโดนสวนเคาน์เตอร์มา ฝั่งขวาตายไปแล้วหนึ่งเอาจริงเนี่ย พอหลังๆเนี่ย damage มันค่อนข้างเวอร์กันมากเลยนะถ้าแบบว่าทำไม่สุดจริงๆอ่ะน่าจะสู้น่าจะแบบแพ้ขาดน่าใช้คำว่าแพ้ขาด อันเนี้ยคือศึกดวลของ ทุกเซิร์ฟในตัวจีนย่อนะอันนี้คือคนที่เก่งที่สุดแล้วฝั่งซ้าย แต่ก็ถือว่าเก่งเก่งมากเลยเอาจริงนะเพราะว่าเข้าใจแหละว่า ปั้นสุดตัวหนึ่งเนี่ย เอาแค่ เอาแค่เฉพาะการอัพดาวสุดแล้วกัน อัพดาวสุดตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเอาในกิจกรรมเลยอ่ะมันน่าจะหมดที่ประมาณ สาม สามสี่หมื่นได้ประมาณนั้น สามสี่หมื่นบ้านเรานะตอนของเซิร์ฟ global เนี่ยผมเคยถามเอ่อคนไทยคนหนึ่งตอนนั้นเขาเอาตัวละครสี่ดาวลุงในกิจกรรมเลยตัว ยู อาร์ ยู อาร์ หรือ เอส พี ประมาณนั้นอ่ะผมถามเขาว่าหมดประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณสามหมื่น สามสี่หมื่นต่อหนึ่งตัวละครนะหนึ่งตัวละครสุดในกิจกรรมเดียวนะคือแบบกิจกรรมตัวละครมาปุ๊บเอาสุดเลยอ่ะ หมดประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากแล้วก็ลองนึกสภาพดูนะของเนี่ยเขาสุดไปกี่ตัว ไม่รวมตัวที่เขาไม่เอาลงด้วยนะ ก็รวมๆแล้วนี่ก็ หมดไปคนละหลายแสนอยู่นะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูเกมต่อปาดกันไป เอาจริงฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่าพลังมันค่อนข้างเวอร์นะอย่างที่ผมบอกไปอะ แล้วก็ยิ่งของ x7game เนี่ยราคาแพ็คมันถูกลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะทำให้แบบว่าเราเสียเงินน้อยลงในการปั้นเยอะอยู่ ก็ปกติถ้าสมมติตัวหนึ่งสามหมื่นก็อาจจะเหลือตัวละหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนั้น ก็ถือว่า save ไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเกือบครึ่งนึงอะ แล้วแบบว่าต่างชาติปกติเขาก็เงินหนากันอยู่แล้วนะเขาก็คงแบบชิวๆอะนะ ปาดเนสโกเตะเข้าไปข้างนี้งูโดน stun ไปเรียบร้อยแล้วนี่ อ่ะฮิวมาเตะคืน โอเคมาดาบ ห้างเทงูเหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะไอตอนเกรดข้างล่างเต็ม เหมือนจะมีแค่แบบเหมือน damage เพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนั้น ไม่มีแบบพวกเอฟเฟกต์เอ่ออาจจะเหมือนตัวละครอื่นที่แบบมีเอฟเฟกต์ skill ใหม่หรืออะไรประมาณนี้ไม่มี อ่ะตีไปก่อน ไอ้มูซันล่างนี้ถึกจังอะปกติไม่น่าจะถึกขนาดนี้เนี่ยโอเคแตกไปอ่ะหางเทงูตีไป ห้าจุดสาม พันล้านนะ น่าจะประมาณสักห้าร้อยล้านได้นะ น่าจะประมาณห้าร้อยล้านเอ่อถ้าเอาตามที่ผมคิดนะอย่างอันเนี้ย เทนเกนเนี่ยอุซุยเนี่ยอุซุยน่าจะตีไปประมาณสองร้อยล้านเอ่อ ฮังเทงูเนี่ยน่าจะห้าร้อยล้านส่วนเนซึโกะเนี่ยประมาณแปดสิบล้านได้ประมาณนี้หรือไม่ก็ฮังเทงูเนี่ย ร้อยมันก็น่าจะเป็นหลักห้าร้อยล้านอะไรประมาณนั้นแหละนี้อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำการดูทางด้านของเอ่อผมอยากเห็นคนที่เขาใช้แบบตัวแปลกๆหน่อย อันนี้ฮังเทงูตัวเดิม เอ้ยแต่ว่ามีเอาจริงไม่อยากดูคู่สายเนี่ยมันตีเวอร์ไปอะ เอ่อโอบาไนอันนี้ก็ไม่มีตัวละครอะไรแปลกๆมีอันนี้ ก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นนะ อันนี้เอาจริงมันก็น่าจะเป็นแล้วแต่ meta เนาะเขาก็น่าจะใช้ตัวละครเหมือนๆกันอะ เอ่ออ่าเนี่ยเดี๋ยวเราดูคู่นี้ดีกว่า อันนี้ฝั่งขวาเหมือนจะ ยอมแพ้เลยอะเดี๋ยวมาดูดีกว่าโคคุชิโบอ่ะโคคุชิโบ อยากเห็นอันนี้ กะอุซุยหนึ่งหนึ่งกัน เอาวะ ข้างขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุดกับอสูรข้าง <laughs> กับอสูรเขาเรียกอะไรอสูรหน้าใหม่เอา เอ้ยตัวละครมันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่ออันนี้มันพลังสิบล้าน อันมันตีกับใครนะตีคนนี้ใช่ไหมอันนั้นพลังสิบล้านอันนี้ เฮ้ยอันนี้สิบสามล้านนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะพลังห่างกันสามล้านนะแต่ว่าโคคุชิโบเนี่ยมันเป็นแค่ตัวละคร เอส พี ใช่ไหมเซิร์ฟนี้มันเป็น เอส พี ป่าวะ หรือมันเป็นแค่ เอส เอส อาร์ เซิร์ฟนี้มี เอส พี ป่ะเนี่ยโอเคโอเคมี เอส พี อยู่เฮ้ยเมื่อกี้พลังห่างกันสามล้านเลยนะ สามล้านเลยนะไม่ได้น้อยๆนะพลังเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะสามล้านแล้วก็ดาวเนี่ยห่างกันแบบ สามดาวได้มั้ง เอ่อ อุซุยเนี่ยหนึ่งดาวลุงนะแต่โคคุชิโบเนี่ยสี่ดาวลุงแต่ว่าห่างกันตรงระดับตัวละครนะแล้วแบบว่าโดน one shot เลยนะแค่ one shot เลยนะไม่ได้โคคุชิโบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หืออืออะไรเลย ค่อนข้างเวอร์มากนะนี่คือแบบ สุดมาก เอ่อผมอยากเห็นตัวละครเก่าๆอย่างพวก อันนี้ไม่มี ตัวละคร meta เก่าเขาคงไม่เล่นกันแล้วมั้งอันนี้ สมัยก่อนน่ะตัวละครที่แบบว่าเก่งๆอ่ะมันมันมีเยอะนะอ่าเดี๋ยวนะอันนี้ก่อนอ่ะอย่างอันเนี้ยทามาโยกะอันเนี้ยก็ไม่ได้เห็นใช้กันแล้วนะ ทั้งที่เป็นตัวละคร support ใหม่ที่ เข้ามานะ น่าจะเป็น support แทบจะเกือบใหม่สุดนะ มีเอ่อมิสซิเนี่ยมาใหม่สุด แล้วก็ตัวล่าสุดของ support เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคู่ทามาโยกะเนี่ยเข้ามา ตัวละคร ยู อาร์ ที่เป็น support ตัวแรกสุดที่เข้ามาเนี่ยก็คือเนซึโกะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นอันนี้ มันชื่ออะไรนะ เอ่อผมจำชื่อมันไม่ได้ เออช่างมันเถอะจำไม่ได้ เอาจริงเนี่ย support เนี่ยตัวละครที่เข้ามาล่าอ่าตัวละครที่เข้ามาตัวแรกของ ยู อาร์ เนี่ยคือเนซึโกะตัวที่สองเนี่ยคือตัวนี้ ตัวที่สามคือทามโยะแล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยคือมิซึริ ปกติเนี่ยตัวละคร support กับตัวแท้งเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยน meta แล้วก็แทบจะใช้ได้ค่อนข้างยาว แต่ว่าอันนี้คือ ไม่ ทามาโยะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่มีคนใช้นะเขาเลยไปใช้ตัวละครอื่นกันแทนนะก็คงจะมี เหตุผลแหละมันคงจะเก่งกว่านะพวกตัวละครเก่าๆนะส่วนตัวละครใหม่ๆเนี่ย จากที่ดูนะใครที่ยังเล่นอยู่นะอุซุย อุซุยกับฮังเลงูสองตัวเป็นตัวที่ผมคิดว่าแม่งค่อนข้างเถื่อนมากแรงแบบแรงเวอร์มากนะสองตัวนี้นะ ส่วนตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นนะก็ กิยู เอ่อกิยูนี่น่าจะไม่เห็นเลย ชิโนบุยังพอเห็นอยู่กิยูเนี่ยไม่เห็นเลยอากาสะไม่เห็นเลยแล้วก็ไออันนี้จำชื่อไม่ได้ไม่เห็นเลยแล้วก็ ดาคิกับกิโฮโร่แล้วก็โดมะไม่เห็นเลยส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยที่พอเห็นนะก็ฮานิงูกับอุซุยเนี่ยเห็นหลักๆอยู่แล้วก็มุซันเนี่ยพอเห็นบ้างนิดหน่อยที่เราดูกันเมื่อกี้แล้วก็ซาริมิอ่ะพอเห็นอยู่แล้วก็เป็นทางด้านของโยริจิโยริจิเนี่ยก็ยังเห็นซึ่งผมคิดว่าโยริจิเนี่ยมันก็เป็นตัวละคร ยู อาร์ แทบจะตัวแรกๆเลยนะที่เข้าเกมมานะแล้วก็ใช้ยาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครปั้นเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากนะอันนี้ เออใครเล่นแบบว่าใครเล่นเซิร์ฟ global อยู่อะแล้วแบบว่ามาดูคลิปนี้นะก็ คุณปั้นได้เลยโยริจินะคุ้มแน่นอนนะเซิร์ฟจีนเขายังใช้กันอยู่เลยอันนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับผม